สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดับสิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับผม สิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สามบวกด้วยหน่วยครั้งที่สามนะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สามนะครับแนวทางย้อนหลังผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับผมนะอันนี้คือสูตรนะครับผมนะร้อยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สามนะครับผมเก้า หกเป็นสิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับออกศูนย์ ห้าหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาสิบหกเมษายนเจ็ด สามเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าได้เก้าเป็นเลขดับบวกห้า หกหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาสองพฤษภาหนึ่ง เจ็ดเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ได้หกเป็นเลขดับบวกหนึ่ง แปดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาสิบหกพฤษภาสาม เก้าเป็นสิบสองนะครับก็บวกแปดเป็นยี่สิบได้ศูนย์เป็นเลขดับบวกหนึ่ง สี่หลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับผมศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับ วันที่หนึ่งมิถุนาแปด เจ็ดเป็นสิบห้านะครับบวก บวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ได้หนึ่งเป็นเลขดับบวกสี่ ห้าหลักสิบเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาสิบหกมิถุนาเจ็ด สามเป็นสิบบวกหกเป็นสิบหกได้หกเป็นเลขดับบวกหนึ่ง เจ็ดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาวันที่หนึ่งกรกฎาคมสี่ เจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับบวกสอง เก้าหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาสิบหกกรกฎาคมเจ็ด หนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับบวกเจ็ด ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผมก็วันที่หนึ่งสิงหาครับผม เอ่อ หนึ่ง สี่เป็นห้าได้ห้าเป็นเลขเอ้ย หนึ่งสิงหานะครับผมขอโทษครับผมหนึ่ง สามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับผมได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกหก เก้าหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาและก็วันที่สิบหกสิงหาหนึ่ง สี่เป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับบวกสอง สามหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขห้านะครับผมห้าดับห้าไม่มาวันที่หนึ่งกันยานะครับผมสี่ หกเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ